สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชต้นกระบากใหญ่นะคะ ที่จังหวัดตากนั่นเอง เส้นทางไปก็ไม่ยากนะคะ ขับไปเรื่อยๆ มีขึ้นโค้งนิดหน่อย ขับสบายๆ ชิลๆเลยค่ะ และแล้วก็ถึงทางเข้าอุทยานแล้วนะคะ แวะประทับตาปั๊มอุทยานในพาสปอร์ตอุทยานสำหรับใครที่ชอบสะสมนะคะ
ตอนนี้ เราอยู่กันที่ อุทยานตากสินค่ะ
เมื่อมาถึงก็หาทำเลกางเต็นท์กันนะคะ วันนี้เราใช้เต็นท์ Vidalido PoolsanL นะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดพัน นิดๆนะคะ
แอมหันมามองแม่ดิ
เต็นท์เราจะเป็นเต็นท์ที่คุมโทนสีดำนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชายเขาชอบสีดำค่ะ ก็ปล่อยให้คุณผู้ชายเขาทำการกางเต็นท์ตอกสมอบกกันไปนะคะ ส่วนเราก็ให้กำลังใจค่ะ Vidalido PoolsanL หลังนี้นะคะ เป็นเต็นท์ขนาดใหญ่ สามารถจุคนได้ถึง สิบ คนกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นเต็นท์ที่แนะนำสำหรับบ้านที่ของเยอะ และคนตัวใหญ่อย่างเช่นบ้านเรากันนะคะ โดยภายในเต็นท์จะแบ่งออกเป็นสองห้อง อีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอน อีกห้องหนึ่งทำเป็นห้องเก็บของหรือห้องนั่งเล่นได้เลยค่ะ
ขา
เต็นท์มีเคลือบกันน้ำนะคะ สบายใจได้เลยหากฝนตก ไม่มีน้ำรั่วซึมแน่นอน วันนี้เด็กน้อยของเราพกเพื่อนๆบิงจากการ์ตูนบิงมาเที่ยวด้วยนะคะ นางชอบของนางมากเลย อยากจะบอกว่าที่อุทยานแห่งนี้มีหมีควายที่ชื่อธันวาให้ได้พาเด็กๆไปดูกันด้วยนะคะ ได้มีโอกาสพาเด็กมาชมวิวที่จุดสันปันน้ำสู่สองมหาสมุทร คือเส้นแบ่งเขตระหว่างพื้นที่รับน้ำของลุ่มน้ำสองฝั่ง หรือพูดง่ายๆคือเส้นสูงสุดของสันเขาหรือพื้นที่สูงนั่นเองค่ะ สภาพอากาศภายในอุทยานจะมีอากาศที่เย็น อุณหภูมิวันที่ไปอยู่ที่ สิบเก้า องศา มีหมอกลงคุมหนา ฝนตกปรอยปรายบ้างเป็นบางเวลา ยังไงก็อย่าลืมลองแวะไปเที่ยวชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ